ใครจะไปเชื่อลุงถ้าไม่ได้เห็นกับตาขนาดนี้
ก็เนี่ยจะมาดูให้เห็นนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อยเมล็ด
มีจริง
มีจริงครับสามศูนย์สามซุปเปอร์นะครับ
สามศูนย์สามซุปเปอร์ทุกคน
เนี่ยสั้นแต่เป็นพวง
โอ้โห
อันนี้นะครับสั้นเป็นพวงแล้วดูนี่ ตรงนี้ต้นใหญ่ ยาว
อืม
เนี่ยมา
โอ้โหนี่รวงเดียว
โอ้โหนะครับเนี่ย
ลุงวัดดูซิเท่าไหร่
โอ้โหเกือบศอกครับเกือบศอกเลยครับเนี่ย
ศอกศอกศอก อือหือ ทุกคน
เกือบศอกครับเนี่ยจากกลางมือ
เมล็ดก็ไม่ได้เล็กนะ
ไม่ได้ครับประมาณห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
อือหือ เห็นอย่างนี้ สุดประทับใจมาก
เนี่ย สั้นแต่เป็นพวง
ดูแต่ละรวง
นะครับเนี่ยดูครับโอ้โหไม่อยากจะหยิบเลยครับ
มันสวยมากนะลุง
ใช่
อยากให้ทุกคนได้มาเห็นเหมือนเรา
ครับอันนี้ก็
ปลื้มสุดๆเลยบอกเลยค่ะ
มาให้พี่น้องดูกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับข้าวนะครับที่เราจะทำข้าวให้ได้ผลผลิตกันสูงนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นความต้องการของตลาดนะครับคือต้องทำข้าวที่เมล็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ
ใครสนใจติดตามเราไว้เลย
ครับติดตามไว้เลยนะครับเรามี
เราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ
ครับ ลงใหญ่
สามศูนย์สามซุปเปอร์นะคะ
ๆครับผม